สวัสดีสบายดี ทักทาย เอฟ ซี สุขุทุกคนจ้ามื้อนี้สิไป ตลาดกับป้าโบเนาะเพิ่นปวดหัวเพิ่นให้พาไป ซื้อยาอยู่ในคลินิกเนาะประสาทขึ้นกับบ่จักเนาะ ลูกหลานหลายหลายลูกหลานตกงานหลาย มันสิมืดเปิดนี่เด้อจ้า เพราะว่า ลงบันไดเนาะบันไดของเสาเพราะว่าเพิ่นสิบ่พอเปิดเปิดไฟตามนี่ นี่ไปหาป้าโบเพิ่น สิป่วยแหละคิดนำร้านนี่ ร้านบ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะหลายคน สามสี่ คนบ่ทันได้เฮ็ดงานเนาะก็เลย อุกอันตันใจเนาะ ปวดหัว ขาเพิ่นก็เลยพาไปซื้อยาเนาะ พาไปซื้อยาเลยจ้ะ อ่า ใช่เลย มาแล้วบ่ ไปหาโบซีก่อน อู้แดดแดดพี่น้องนี่สามสี่โมงเลยก็ยังแดดอยู่ แดดแห้งได้เด้อกลับมาอีเด้เพิ่นสิพาเพิ่นไปหาหมอเนาะว่าอ่าเพิ่นปวดหัวร้านเพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานเนาะก็เออคิดไปคิดมาเพิ่นปวดหัวเดี๋ยวไปหางานคิดนำร้านแน่
จักร้านผู้น้อยจักร้านผู้ใหญ่เนาะ
คิดนำอืม จักร้านหน่อยจักร้านใหญ่หลายคนเนาะสระบุญบุญบ้ายอยู่เพิ่นก็ปวดหัวเพิ่นบ่เคยปวดหัว
เออ พอโดนเมื่อยด้อยอยู่นะ
<laughs> สแตมสวัสดีสบายดีเด้อลูก
สบายดีเด้อสบายดีพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีเออ สบายดีก่อนไม่น่ารักเอ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
อ
อย่าลืมอะไรอย่าลืมกดอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ขอแน่เด้อ
โอ้ยเป็นตาหักแต่นี่ก่อนนี้
ทำยาโปะน้ำเลยดีนะ
ตอนนี้ก็สิพาป้าโบไปซื้อยาปวดหัวเพิ่นเป็นอิหยังเพิ่นสงสัยก็คิดว่าไม่เกณฑ์ขึ้นคิดนำร้านได้เนาะร้านสามสี่คนบ่ได้เฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยตกงาน จักเออมาเลยจักมื้อเด้อ
เออที่เป็นชิปกลมมือก็ได้
ไปไปไปพาไปอย่าปวดหัวแห้งไปก็เด้อพี่น้องเด้อตอนนี้สิบ่มีเวลาถ่ายดอกเพราะว่าขี่รถขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับป้าโบไปซื้อยา
แล้วก็ไปเก็บผักเลยตามแคมของแคมพระ
เออเออ อ๋อไปเก็บผักเลยเนาะไป พี่น้องว่าท่านได้ไปฮอดไสสำว่าสิไปซื้อยาเนาะแต่ว่าเพิ่นหันเป็นคนมักกับยอดกฐินเนาะเห็นยอดกฐินแล้วก็เพิ่นก็ บอกให้เฮาจอดรถเนาะพุ่นเพิ่นก็เอายังไงยังไส้เพิ่นเอาเก็บแต่มาช่วยป้าโบเก็บหน่อยลูก นี่เด้ โอ้ยเฮาก็สิช่วยเพิ่นอยู่
จะได้จังเลยแม่
อ่ามาช่วยมาช่วยระวังรถนะ
ขยับเข้ามานิดแป๊บ
ท่านอยู่ตะหม่องนั้นก็ได้อยู่มาช่วยอ่ะ
แม่
เมื่อเขาจะ
มาสิจ้องให้มา
แม่
ค่อยคุย
มาไปจ้องให้
ดูให้หน่อยอะไรติดจมูก
ไม่ดูโอ้โหอย่าไปเฮ็ดบ้านลูก
อะไรอ่ะ
อย่าไป <laughs> พี่น้องอย่าไปเฮ็ดมันจ้ะ บอกบอกลูกว่าอย่าไปเฮ็ดนี่นะปูงามจะดีเอาไปด้วยดูอีบอบมักกินนี่นี่ยอดนี่
อีบอมมากินมากินนะอีบอม
นี่นี่ เอออันเนี้ย
นี่ยังกับซื้อสะมาแบบนั้นเอง
เอาเราว่าสิไปร้านขายยาเอาว่าสิไปร้านขายยาพี่น้องแต่ว่าเฮาเห็นยอดกฐินเนาะ
ว่าปวดหัวผมพาเขาไปหาหมอแน่
เออ เอาพังเพิ่นเพิ่นปวดหัวลูกกำดานเพิ่นเด้อพี่น้องเพิ่น
อ๋อ แล้วร้านผู้หน่อยร้านผู้ใหญ่ผู้น้อยก็พ่อแหละ
ผู้น้อยก็พอผู้น้อยเนาะ
ผู้ใหญ่ก็บ่ได้การในงานกับอีตนดานแหละเฮ็ดจังได๋
อืม เอาไปอยู่บ่ล่ะไปไปอยู่บ่นะ
ไปมันเพิ่นบ่อยากไปซับ
เออเพิ่นย้านเนาะเพิ่นบ่เคยขายของ
เพิ่นย่านงานก็บ่ซีเขาดอกบ่เคยย่านงานไว้ก่อนเล็กน้อยฮะ
เพิ่นบ่ เออ
เออแม่นบ่ล่ะ
แม่นแต่ว่า
ไปสิเฮ็ดจังได
นี่ได้ปะโอยอดนี่
มันจะสิเกาะตัว อาหารมาถือเด้อเด้อ
แต่มาถือแม่นบ่ได้ยอดกฐินนี่ แต่มาช่วยช่วยปะแม่นบ่มามาคอยสิถือให้
โอ้แม่แม่น อ่ะเธอนี่อ่ะบอกมันเบิดเด้อข้อยสิหาเอางามันไปเกาะตัวเกาะตัวอื่นตัวไกลเอาเธอนี่อ่ะตรงไหนความมันเป็นตาแซ่บ
โอ้ยแต่พอดอกสงสัยสิหายปวดหัวย้อนกินยอดกฐินนี่บ่จักวันนี้
หายแล้วบัดนี้
งามๆพี่น้อง โอ้ยปวดแขนนี่บัดนี้
หายใช่ไหม ฉันได้เข้าป่าก็อยากให้หายเลย
มามา เออเนาะไม่แบบว่ามาอุ้ยยังแค่โปหน่วยแรงๆหั่นนะ
อ่ะตอนนี้ตอนนี้ไปเก็บ
กินเป็นบ่
เอออะไรให้ลูก เราจะให้กินเป็น
รถเด้อดูเด้อ เก็บข้างทางพี่น้องโอ้ดอกอันนี้ดอกสโนก็เต็มอยู่โป
ฮะ
ดอกสโน
เออดอก
โอ้ ดอกสโนเต็มเต็มรถได้ถูกแล้วดีนะแต่ว่าถนนแต่มันบ่ค่อยมีรถเนาะ
หมดน้องน้องน้อง
มาหาเก็บดอกยอดกฐินไปหากินกับแกงหน่อไม้เนี่ยกับป่นเนี่ยเนาะได้บ่ล่ะโป
ได้ได้
บ่บ่ได้ก็บ่เพราะว่ามันเป็นยอดกฐินยอดใหญ่เนาะ
ไป เออเขาคอยเก็บไป
อืม
ใช้หมากโอ้หมากตัวนี้
เบิ่งก็สิกลับกล่องหลังก่อนกล่องหลังเอาพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ยอดสโนหลอกสโนน่ะ เอาบักหลาถือก่อนดู มากับน้องสแตมเนาะน้องสแตม แตมจะบังรถโลจะได้เอ๊ะสมาเอายอดมันดงขี้ดินเด้ เอาไปซื้ออยู่ตลาดแพงๆนี่โลละเจ็ดสิบผู้พี่น้องนี่ นี่ดอกสโนนี่แหละ อู้มันแก่บ่หรือว่าเขาบ่เก็บบ่ โอ้โอ้โอ้เม็ดมีเมเมยังเมต่อ เมต่อหรือเมมีแมงภูแมงภู ได้บ่กินเป็นบ่ลองเก็บค่ะ
เป็นกินกินเป็น
หาลอง
เป็นยาพร้อมได้นี่
ใช่ค่ะ
อ่ะกินมา
เออมันก็สิลองบ่เคยกินเลยแต่จะพากินไปใจ
บ้าน มันพูมากับภาษา
อืมออกเปรี้ยวๆเนาะ
อืม
แม่นบ่แม่นบ่คุกตะมินนะ
เออนี่เดี๋ยว
แม่นเด้อจะพาข้อยไปกินเดี๋ยวเบื่อตายเลยค่ะ
ไปหาหมอเลย
กินโซ่เพิ่นน่ะติเด้อ พี่น้องเคยกินบ่นี่นี่นี่ คอมเมนต์มาเลยจ้าเด้อ
คอมเมนต์มาแน่เนาะ คอมเมนต์มาแน่เนาะ
อืมคอมเมนต์มาแน่ผู้ใดเคยกินมีแต่ข้อยเห็นแต่ข้อยก็บ่เคยกินดอกเห็นป้าโบแล้วพามากินอย่าเฮ็ดนะลูก
อืม อิหยังนี่
อย่าเฮ็ดมันถือป้า
อิหยังใส่หน้าก่อน
ป้าโบแล้วป้าโบเพิ่นพากินก็สิลองกินนะเพิ่นรสชาติเป็นจังได
กินมันสิเป็นอิหยัง
ก็เดี๋ยวนี้เขาลดลดลดเขาเขา
แกงก็เป็นนะหาหมากมันหา
อื ม
เนาะ
มันออกเปรี้ยวๆแต่มาถือรถเพิ่นนั่นลูกลูกก็ใจมัน
อิหยังอยู่ในหัวข่อย
อืมแซ่บอยู่เลยล่ะ
เอ๊ะ
แล้วฮอด พอดีซักง่ายๆแต่เออแซ่บแล้วปะโอ
เอ้า
แซ่บแล้วฮะ
บ่ได้แม่นเว้าเล่นเขากินอยู่บ้านเขาเขาก็กินของ
อืม ได้หลายแล้วอยู่ในในฮะ แซ่บเลือดด้วยเหรอ
มันลงไปเลย
มันเป็นน้ำบ่หรือว่าจังไดเด้
มันมันมันหกอยู่ดึกเฮาก็อยาก
มันหกเนาะเฮาก็ย้านงูย้านเหี่ยวพี่น้องเอ้ยบ่กล้าเข้าไป สงสัยสิได้พูนพูนอยู่ในพูน อยู่ในป่าพูน
เฮาบ่กล้าเขาไทยอยากไป ไม่เฮาอันนั้นไปหาถุงมาเด้อ
ตาไปดิ ถุงใส่ดอกบ่
หาถุงมาใส่ดอกขนูเฮาเออมัน้เก็บบ่ได้ได้ดอก
ไปโอ เราสิหาวักหมักตำนินคือจังบักที่แซ่บๆพี่น้องเอ้ย บ่เห็นบ่มีดอกโปอยู่ในในพู
นิดหน่อยมีไว้ทาง
ไปไปหาเบิ่ง
ทางนั้นเนาะ
อืม ไป
ทางที่เฮามาอ่านปะ แม่นบ่ของแท้หรือของปลอม
ของ ของปลอม
ของปลอมบ่
ของปลอมพี่น้องยอดกฐินปลอม ยอด เก็บยอดกฐินไปกินกับป่นไปกินกับแกงหน่อไม้เนาะบ่ไปแกงหน่อไม้ถ่าบ่
เดี๋ยวไปแกงหน่อไม้ถ่า
เอาก็มาหาเก็บผักแล้วเนาะ
อ่ะ ดึงลงมาอีกได้สองหยอดค่ะเห็นบ่
ก่อนน้ำซะก่อน แม่นบ่บ่ยอดกฐินใหญ่ เอาเบิ่งบ่เป็น
ง่ายง่ายเนาะ แล้วมันบ่ก็บ่มีให้เลือกหลายนะจ๊ะ
ยอดกฐินใหญ่ยอดกฐินใหญ่พอได้พอได้ นี่ พอได้ มันบ่แม่นตัวน้อยเด้พี่น้อง ไปฮะไปซื้อยาให้โปต่อ ถ้าโป
เก็บอีกเป็นหยัง
เก็บอีกบ่เก็บใส่เด้
อืม เด้อย่างไปเด้อพุ่นนะไป
อย่างไปบ่โดดสิได้สั่น
บ่เออบ่รถน่ะไปจอดอีกคันมันมีบ่จอด คันมันมีตัวน้อยจังจอดไป
เอาบักหลาถือมาอาจจะถือเลยเจ้าเจ้าเขียนเลยไปนั่งล้างเนาะ เอาบักหลาถือที่แหละ
กดไลค์อะไร
อ่ะเอาไปได้พักก่อน เนี่ย
โฟโอกับไปซื้อของเอาที่วัดเด้อ
ผมไปซื้อของให้ใคร
เอาที่วัด
เออหาซื้อของเอาในวัดไปขายเนาะเพราะว่า
หาซื้อของให้พ่อใหญ่
เออเพิ่นหาซื้อของให้พ่อใหญ่ถือไทยดีๆนะลูกเอาดีๆได้ใจเย็นสิพี่บอกไปดู อ่ะ เอาดีๆนะให้นะ
กระโดดจัมเปอร์
หลาเก่งได้บุหลานี่
โซโซเลยจะสู้
จักบาทฮะ จักบาทเพิ่นบอกให้เอาแบบไหน
เก้าบาทเก้าบาท
เอาดีๆนะอยู่ดีๆนะโอ้
โอเคก็อยู่ดีๆแหละ
ตกคุเลย ตัวโบซื้อของแล้วก่อน
ไอ้โฟด อืม อืมอืมอืม อีเออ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 
นี่
เออ
ได้แล้วบ่
บ่แพงแพงแต่ของแพงเนาะ
มันแพงนี่วะ ถ้าสร้างเอาหยังเนี่ยย่างเอาเจ้าค่ะไปรอโลดต่อเต้น
น้ำมันต้นหอมเอา
อ๋อไปรอเต้นต้องโลด
โอเวสนอเศร้าหัก ย่อย
บ่มีดอกโปหอมแบบนั่นค่ะ
นี่
อืม
บอกจับปลาไปพากินคนแต่ก็บอเป็นโดนโนเลยบอโอเค
มาเบิ่งอันนี้ก่อน
โยจบ ยอจำมาไปเจอที่แต่ก็บอก ตัวเดียวก็เลยบอกบอกแค่แต่สร้างว่าเธอ
เอาบ่
แค่ อ๋อสูงขึ้นอีกใช่ไหม ยอจำป้าอะไร ไปลาก่อน
เอาเนาะนี่เนาะ กินก็แกงหน่อไม้เนาะ
เออ
เหี่ยวก็เหี่ยวซะ
อ๋อจบคลิปเลยเรื่องกันเลย
จับดีๆลูก ตอนนี้ก็ซื้อน้ำมันให้เอาในบัตรต่อนะได้หรอบ่
ใช้ด่านใครอ่ะ อันสิไปบ่ได้เดี๋ยวเบิ่งในติน
อามาก็สิถือให้ซอยเอาที่ละตัวอย่าง
หมายถึงแบบความมันปวดมันซ่าหั่นนะนี่ว่าตัวอย่าง
เพิ่นเอออย่าปาก
เอาแม่เอาไปกับ
ปะ ป้าโบเพิ่นสิเข้าร้านยาเพิ่นปวดหัวประสาทเพิ่นขึ้นบ่จัก ขาเพิ่นนี่แหละญาติเพิ่นบ่ให้เฮาถ่ายอยู่เนาะเฮาก็ถ่ายอยู่นี่เนาะ เข้าร้านซื้อยาเพิ่นปวดหัวพี่น้องลูกหลานบ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะเตรียมสิคุยไปอยู่ห้องมื้อใดก็ดี พาไปเลาะหางานอยู่บ้านก็จนขาดากเมื่อย หม้องหนึ่งสิเอาแต่ว่าเพิ่นก็ว่าถ้าขี่รถเป็นเพิ่นก็สิเอาเพิ่นก็ว่าเพิ่นขี่บ่เป็นที่จริงก็ขี่เป็นอยู่แต่ว่าเพิ่นน่ะก็ บ่ทันได้กล้า บ่ทันได้กล้าเนาะ ได้เดี๋ยวไปเด้อพี่น้องเด้อส่ำนี้ก็เด้อคลิปนี้ก็ขอลาบ๊ายบาย ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้น้องแม่สแตมแน่เด้อ บ๊ายบาย เอฟ ซี สุขสุขคนหักคุณสุขทุกคนจ้าบ๊ายบาย
สิไปบ่ได้เดี๋ยวเด็ดขาด
ปวดขาแห้งเนาะเพิ่นปวดขาเพิ่นไปซื้อยา
ไปยืนยืนเฮ็ดงาน
ทั้งปวดขาทั้งปวดหัว เออเอา
มันมืดหยิบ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 
บ่
เออโยมตัวนี้ลงไป
เดิมมาอีกเดี๋ยวเนาะ
เออเอาของเฮาย่างเดี๋ยวไปจะเฮาย่าง
อืมไปไปเต็มไปลูกไปไปแม่สกี
สั่งยามาเดี๋ยวเดี๋ยว
ตั้งเดี๋ยวบ่ เออไปบ่จักลูกบ่จักหลานเอาบ๊ายบาย เอฟ ซี ทุกทุกคนเด้อ